ในปี สองพันยี่สิบหก โลกของเทคโนโลยียานยนต์ได้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง และหนึ่งในชื่อที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดคือ Jetstream ยานพาหนะพลังอนาคตที่ถูกออกแบบให้เป็นมากกว่ายานยนต์ทั่วไป มันคือสัญลักษณ์ของความเร็วความล้ำสมัยและการปฏิวัติการเดินทางของมนุษย์ Jetstream ไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์แต่มันคือ วิวัฒนาการของอากาศและความเร็ว ที่จะเปลี่ยนวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับการขับขี่ตลอดไป Jetstream ถูกสร้างขึ้นจากแนวคิดขององค์การผสานพลังงานลม เทคโนโลยีเทอร์โบไฟฟ้าและระบบขับเคลื่อนแบบอัจฉริยะที่สามารถปรับตัวตามสภาพอากาศและเส้นทางได้แบบเรียลไทม์ วิศวกรของ Auto Verse Lab ได้ออกแบบระบบที่สามารถคำนวณแรงดันอากาศรอบตัวรถ เพื่อสร้าง สนามลม ช่วยลดแรงต้านและเพิ่มความเร็วได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรถไฟฟ้ารุ่นก่อนหน้า Jetstream ใช้โครงสร้างตัวถังแบบ Airflow Skin ที่สร้างจากวัสดุนาโนคาร์บอนชนิดใหม่ เบาแข็งแรงและยืดหยุ่นต่อแรงกระแทกได้มากกว่าวัสดุทั่วไปถึง ห้า เท่าตัวถังสามารถเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิหรือความเร็วที่รถกำลังเคลื่อนที่ ทำให้มันดูเหมือนยานพาหนะที่มีชีวิต หัวใจสำคัญของ Jetstream คือระบบขับเคลื่อน Hyperwide Drive ซึ่งผสานพลังงานจากแบตเตอรี่กราฟีนและระบบกังหันลมไมโครเจ็ตที่หมุนด้วยแรงอัดอากาศ ทำให้สามารถวิ่งได้ไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และยังสามารถผลิตพลังงานกลับเข้าสู่ระบบขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง แต่สิ่งที่ทำให้ Jetstream แตกต่างจากรถใดๆบนถนนคือ โหมดลอยตัว หรือที่เรียกว่า Aerofloat Mode เทคโนโลยีนี้ใช้แรงดันสนามแม่เหล็กและแรงอัดลมจากใต้ท้องรถ เพื่อยกตัวรถให้ลอยขึ้นจากพื้นประมาณ สิบห้า เซนติเมตร ลดการเสียดสีแทบเป็นศูนย์ทำให้การขับขี่นุ่มนวลเงียบและประหยัดพลังงานมากกว่าเดิม ภายใน Jetstream ถูกออกแบบอย่างหรูหราและล้ำยุคสุดๆ ห้องโดยสารใช้ระบบ เอ ไอ ที่สามารถตรวจจับอารมณ์ผู้ขับขี่ และปรับแสงสีเสียงหรือกลิ่นภายในให้เหมาะสมแบบอัตโนมัติ ที่นั่งใช้วัสดุชีวภาพชนิดพิเศษที่สามารถเปลี่ยนความนุ่มแข็งตามสรีระผู้โดยสาร แต่ละที่นั่งยังสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อรองรับโหมดขับอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ระบบควบคุมของ Jetstream ไม่ได้ใช้พวงมาลัยแบบเดิมอีกต่อไป ผู้ขับสามารถสั่งงานด้วยท่าทาง เสียงหรือแม้แต่การเคลื่อนไหวของดวงตา หน้าจอหลักเป็นแบบโฮโลกราฟิกขนาดเต็มกระจกหน้า ให้ข้อมูลเส้นทางสภาพอากาศ การจราจร และระบบความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ พูดถึงความปลอดภัย Jetstream นับเป็นหนึ่งในยานยนต์ที่มีระบบป้องกันอุบัติเหตุอัจฉริยะที่สุดในโลก มันสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ถึง เจ็ด วินาทีโดยใช้เซ็นเซอร์ความเร็วสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดรอบตัวรถระบบ เอ ไอ จะวิเคราะห์และเตือนผู้ขับขี่หรือควบคุมรถให้ออกจากสถานการณ์เสี่ยงได้ทันที สิ่งที่หลายคนตื่นเต้นคือการทดสอบในสภาวะจริง Jetstream สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสนามทดสอบแบบปิด ซึ่งเป็นความเร็วที่ท้าทายขีดจำกัดของรถบนพื้นถนน และยังคงรักษาเสถียรภาพได้อย่างน่าทึ่ง ระบบกันสะเทือนแบบแม่เหล็กและแรงดันอากาศร่วมกันทำให้มันเหมือนบินอยู่บนอากาศ Autoverse Lab ยังยืนยันว่า Jetstream จะเป็นรุ่นแรกที่รองรับการเชื่อมต่อกับเครือข่ายดาวเทียม AutoNet หกจี เพื่อให้รถสามารถสื่อสารกับยานยนต์คันอื่นได้โดยตรง ลดอุบัติเหตุและปรับเส้นทางการเดินทางอัตโนมัติตามสภาพจราจรจริง นอกจากนี้ Jetstream ยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ Cloud Sync ที่เรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับยิ่งใช้มากระบบก็จะยิ่งปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ของคุณมากขึ้น เสมือนผู้ช่วยส่วนตัวบนท้องถนน ในด้านสิ่งแวดล้อม Jetstream ไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เลยแม้แต่น้อย ระบบรีไซเคิลพลังงานของมันยังสามารถนำความร้อนจากระบบเบรกกลับมาใช้ชาร์จแบตเตอรี่ได้อัตโนมัติ และชิ้นส่วนส่วนใหญ่ของรถสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นมาตรฐานใหม่ของยานยนต์สีเขียว สำหรับราคา Jetstream ยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่มีการคาดการณ์ว่ารุ่นพื้นฐานอาจเริ่มต้นที่ประมาณ สามจุดห้า ล้านดอลลาร์ส่วนรุ่น